ภาควิชอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ มาที่ห้องแลบอาจารย์ปริญญามาสวัสดิ์นะครับ โอเค เข้ามาแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ
ครับอาจารย์มีอะไรให้เราเล่นบ้างครับวันนี้
อาจารย์ก็เป็นสายเคมีวิเคราะห์ที่ชอบทำอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการวิเคราะห์เองเทียบกับวิธีมาตรฐานค่ะ
ครับ ครับ
โดยอาจารย์จะมีเครื่องมือกล่องเล็กๆ สามารถจะหิ้วพกพาไปวิเคราะห์ในภาคสนามได้
ครับ
อาจารย์มีทั้งอนุสิทธิบัตรแล้วก็มี paper ทุกอันเลยนะคะ
นี่นะครับอันนี้อันนี้อนุสิทธิบัตรนะที่อาจารย์
อ่าอันนี้เดี๋ยวแนะนำเลยตัวนี้ได้ไปประกวดที่สวิสด้วยพี่เอมาดูเลยนี่
นะฮะ อ่าอ่าโอ้โห
เราได้เหรียญด้วยนะ
ครับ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 
นี่คือเครื่องนี้เลยได้เหรียญเงินที่เจนีวานะคะ
นะ
เมื่อปีอ่ะครั้งที่สิบห้าเนาะปีสองพันเลยเนี่ยจำไม่ได้
นะฮะ ครับ ครับ
สองพันสิบเจ็ดนะแล้วก็ได้รางวัลของวันนักประดิษฐ์อ่าสิ่งประดิษฐ์ด้วยนะคะ
โอเคครับ โอ้โหว้าว โอเคยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็ไป พาไปสวิตเซอร์แลนด์มาเรียบร้อยนะคะ
ครับครับ
เครื่องส่วนใหญ่คือจะได้รางวัลมาหมดแล้วนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็มันจะมีหลายเวอร์ชันเวอร์ชันแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกล่องค่อนข้างใหญ่คือตอนแรกเนี่ยเราทำเป็นกล่องกระดาษรองกันก่อน คราวนี้มันมันหิ้วไปมันก็ไม่ไม่มีความคงทน
ครับ
เราก็เลยเดินไปที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์ไปเจอกล่องนี้เป็นกล่องใส่ไมโครโฟน
อือฮึ
แล้วก็เลยเอามาเจาะเจาะใส่อะไรบ้าง เปิดดูนะคะ
ฮะ
นี่เวอร์ชันนี้ได้ไปสวิสนะ ข้างในจริงๆเราจะมีแบตเตอรี่เนาะใส่แต่ไม่ได้ใส่ไว้
เออ
นี่เป็นเครื่องวัดแสงแบบรุ่นโบราณเราจะใช้เป็นเครื่องนะ
ครับ ฮะ
มาเป็น lux meter อยู่ตรงนี้แล้วตัวนี้จะเป็นแผงไฟ
ครับ ฮะ
อันนี้เป็นตัวตัวไฟที่จะออกมา
ครับ
สารจะใส่ตรงนี้นะคะพอเราใส่สารแล้วก็เสียบแบตเรียบร้อยเสร็จเนี่ยค่ะ
ฮะ
แล้วก็ปิดอุปกรณ์นี้
โอเค
จากนั้นก็เอาโทรศัพท์อะค่ะ เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นโทรศัพท์รุ่นรุ่นที่แบบเล็กๆเนาะ หรือ iPod เนี่ยเขาจะใส่แล้วก็ถ่ายรูปแชะได้เลย
อืม อ๋อครับ
อ่าแล้วเป็นแอปพลิเคชันประมวลค่าสี
ครับ
อาร์ จี บี ไปวัดเปรียบเทียบตอนนั้น
อ่า วัดสารอะไรบ้างครับตอนนั้น
อ่าตอนนั้นได้หาความเข้มข้นของเหล็กในน้ำโครเมียม อ่า copper โลหะหนักต่างๆ ที่สามารถทำปฏิกิริยาให้เกิดสีได้ทุกอัน
อือฮึ
เน้นเน้นว่าสารต้องมีสีเนาะ อย่างเราเราเรียน spectro อย่างแล้วเพราะว่าวิธีเทียบมาตรฐานของอาจารย์คือไปทำ ยู วี Visible Spectrophotometry
ครับ
ด้วย เพราะฉะนั้นก็เน้นสารที่มีสีเป็น colorimetry นะคะเนาะ
อ่า ครับผมครับ
พอเวอร์ชั่นถัดมาเนี่ยก็ได้ทุนที่อ่าอยากจะวัดถ้าเกิดสมมติเราเป็นของแข็งวัดได้ไหม
อือฮึ
ได้ค่ะ เราเวอร์ชันนี้เล็กขึ้น อันนี้ไปประกวดได้รางวัล โอ้ลืมเอาถ้วยมาถ้วยรางวัลเก็บไปบ้านไปแล้วนะคะ
ครับ
เป็นของบัณฑิตศึกษาไปประกวด อันเนี้ยเราสามารถที่จะปาดครีมเนื้อครีมลงไปบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆก็จะมีลักษณะเป็นไฟเหมือนกัน
เดี๋ยววัดวัดอะไรครับเนี่ย
อ่าวัดเฉดสีของครีม
อ๋อ
ครีม base ครีมที่เขาไปทาหน้าเป็น makeup base อะไรพวกเนี้ย
เครื่องสำอาง
ซึ่งเวลาเครื่องสำอางเวลาเวลาสมมติว่ามันมีสีครีมแต่ครีมแต่ละเฉดใช้สายตาดูแบบเนี้ย มันแยกความแตกต่างไม่ได้ว่าเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
อ่า คราวนี้เราก็สามารถที่ใช้มาปาดตรงนี้ลงไปนะคะ เอาจริงเอา cuvette แล้วก็ปาดลงไปเนี่ย แล้วก็จะวัดเป็นค่าสี อาร์ จี บี ก็สามารถแยกเฉดสีของครีมได้ ตอนนี้ก็ได้ทุนมาเหมือนกันของมอ
ครับ
อันนี้ไปประกวดด้วยนะคะ มันก็มันเล็กแล้วก็มันมันมีพิเศษกว่ากล่องนี้ก็คือหนึ่งนอกจากจะเล็กแล้วเนี่ย
อืม
เราเพิ่ม option ก็คือเราเพิ่มพัดลม ให้มันร้อนมันร้อนอ่าเพื่อพัดลมมันก็จะหิ้วถ้าเปรียบเทียบอันนี้อันนี้ได้ไปสวิสเนาะอันนี้ได้ไปประกวดที่เชียงใหม่ก็ได้รางวัลเหมือนกันทั้งคู่นะคะก็มีอนุสิทธิบัตรเช่นกัน
<laughs> เออครับครับ อืม อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
เนี่ยค่ะไปตรวจสอบเฉดสีของเครื่องสำอางชนิดครีมแบบพกพาสะดวก
ครับผมฮะ
อ่าอันนี้ได้โจทย์มาหลังจากนั้นก็จะมีโจทย์ในเรื่องของว่าเราวิเคราะห์อะคริลาไมด์รู้จักอะคริลาไมด์ไหม
ครับฮะ
อ่าก็คือเป็นสารที่ กลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วเราก็ไปอบทอดที่อุณหภูมิเกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะเกิดสารตัวนี้ขึ้นเราก็ทราบว่าตัวนี้มันมันสามารถที่ทำปฏิกิริยาให้เกิดการเรืองแสงได้เราก็ทำให้เกิดการเรืองแสงแล้วเราก็ถ่ายรูปเหมือนกันอยู่ในกล่อง
อืม
อันนี้จะเป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งที่พิเศษขึ้นมาคือหลอดไฟจะเป็น black light นะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็จะใส่อยู่ใน microplate จริงๆ microplate ต้องเป็นสีดำเนาะแต่ว่า อ่า หาไม่เจอ <laughs> อันนี้ก็แต่ว่าคือตำแหน่งคือประมาณนี้คือเรา fix ไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่สารคือเวลาเรามองด้วยตาเปล่ามันจะเหมือนแบบมันเรืองแสงเท่ากันอ่ะ
โอเค ครับ อ่า
อ่าแต่ถ้าเราปิดปุ๊บเปิดไฟมันก็จะถ่ายรูปบนแชะวันนี้เราก็กล้องถ่ายนี่มันจะแยกเฉดสีได้เลย เออแต่ว่าไม่เปิดให้ดูอาจจะเดี๋ยวตาบอดเนาะมันต้องอยู่ที่ปิดเพราะเด็กทำแลบทีแบบตาพร่าเลยอืมต้องใส่แว่นกันแดด
อ๋อ ครับ อืม ครับ
ค่ะอันนี้ เหมาะกับสารเรืองแสงก็มีอาจารย์กรนะหัวหน้าภาคเขาก็ยืมไปวัดอะคริลาไมด์ของเขาเหมือนกันพอดีเขาจะฟอปริยาที่ว่าอะคริลาไมด์มันเกิดขึ้นแล้วจะมีสารอะไรไปยับยั้ง
ฮะ
อ่าแล้วลดลงไหมค่ะเขาก็ยืมกล่องนี้ไปทดลองค่ะเพราะว่าได้ทั้งอนุสิทธิบัตรด้วยแล้วก็ตีพิมพ์แล้วด้วยนะคะติดตาม
ครับ อืมครับ
search ชื่ออาจารย์ปริญญามาสวัสดิ์ก็จะจะมี paper อันนี้อยู่นะคะ
อือฮึครับ
พอเวอร์ชันถัดไปคือจริงๆแล้วเนี่ยในก่อนการวิเคราะห์ในในในตัวอื่นๆก็ตามเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการย่อย คือเราเราปกติ wet digestion เราก็จะย่อยโดยใช้กรดแล้วก็ไปอยู่ใน
ฮะ
hood เนาะ
ครับ
รอกัน สองสาม ชั่วโมงต้องคอยเติมน้ำให้แห้งจนควันหายไปคราวนี้เนี่ยมันใช้เวลาเราก็พอดีที่ภาควิชามีเครื่องไมโครเวฟด้วย
ครับ
เราก็ไปทดลองใช้เหมือนกันเครื่องนั้นก็สามล้านได้มั้ง
อ่า
แต่ในการใช้เนี่ยมันมีความไม่สะดวกคือหนึ่งใช้สารค่อนข้างเยอะสองก็คือรอนานสมมติเราย่อยชั่วโมงครึ่งแล้วยังต้องล้างอีกชั่วโมงครึ่งอ่ะกว่าจะได้ทำวันนั้นคือแบบไม่ได้ทำ เราก็เลยมีคลิปเอ่อคิดขึ้นมาเราจะมีเครื่องย่อยของเราเองนะอันนี้ตีพิมพ์ไปหลาย
อ่า
paper มากเลยนะคะไปดู
ครับ
search ได้เลย อ่าทำกล่องง่ายๆเมื่อก่อนไม่ใช่เป็นกล่องลักษณะไม้หนาอย่างนี้นะเป็นกล่องที่เป็น เป็นโฟมเป็นกล่องเครื่องมือแพทย์แต่ปรากฏว่ามันมันมันพังไปหลายกล่องมากก็เลยสุดท้ายได้ไม้ในเนื้อแข็งค่ะ
ครับ อ่า ครับ
โดยเราซื้อหลอด ยู วี มานะคะ
ฮะ
อ่าแล้วก็ต้องทุกอย่างอยู่ในความควบคุมในกล่องนั้นแล้วก็เป็นสีดำเพื่อลดการสะท้อนอะไรพวกนี้นะคะ
ฮะ
แล้วก็สารที่จะการจะย่อยเนี่ยเราก็จะใส่อยู่ใน อ่า
มาทดลอง
test tube นี้เลยนะคะแล้วก็ปิดฝาง่ายๆนะคะเด็กก็ช่วยกันคิดนี่แหละปิดนี่เอง
ครับ อ่า
สามารถย่อยได้ทีละหลายตัวอย่างแล้วก็ใช้เวลาคือเราเปิดไฟ warm lamp แค่สามสิบนาทีปล่อยไว้อีกประมาณชั่วโมงครึ่งกลับมามันก็เรียบร้อยแล้ว
อ่า
แต่คือที่สำคัญคือจะต้องปิดไฟไอ้ปิดฝาให้แน่นเพราะว่าเวลาเด็กจะเปิดดูทีไรเด็กก็ควรถอดปลั๊กก่อนเนาะให้มัน
ครับ
warm เพราะว่าแสง จะสามารถที่ทำร้ายสายตาของเราได้
ครับ
ก็ลงทุนซื้อแว่นกันแดดที่กัน ยู วี จริงๆให้เด็กเวลาทดลองเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราต้องการ
อืมอือฮึ
save เด็กเพราะว่าอันเราก็เลยตีพิมพ์ได้หลายเรื่องในเรื่องของโลหะหนักเลยโลหะหนักทุกตัวสมมติจะวันนั้นวิเคราะห์พวก
ตัวอย่างเป็นอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างขนมปังซีเรียลข้าวอะไรที่เป็นของแข็งได้หมดเลย
อา
อ่าเราตอนนั้นเราวิเคราะห์โลหะหนักหลายตัวเลยในข้าวใน
อาจารย์ต้องใส่สารอะไรเข้าไปด้วยก่อนเปล่าเพื่อย่อย
ขนมปังธัญพืช ก็คือก็มีไนตริกกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แต่ว่าใส่น้อยมาก
ใส่กรดลงไป อา
สามมิลลิลิตร
อา อ๋อ
คือปกติเราย่อยมันใช้เยอะเนาะ
ใช่ๆๆ
ใช้สิบคือสารเนี่ยเนื่องจากใช้วิธีนี้สารจะเหมือนกับว่าเป็น green เป็น green chemistry เลยเพราะว่าใช้สารน้อยมาก waste ก็น้อยมาก
ครับ
สามมิลลิลิตรก็คือย่อย
อืม อา
complete แล้วแล้วก็ใช้เวลาประมาณไม่ไม่เกินสองชั่วโมงเด็กก็จะง่ายคือแบบเสียบปลั๊กแล้วเขาก็ทิ้งไว้ไปเลยนะคะอันนี้ก็มีทั้งอนุสิทธิบัตรด้วยแล้วก็มีตีพิมพ์หลายเรื่องที่เรื่องแรกที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่กล่องนี้นะแต่แค่อ่าเป็นเปลี่ยนวัสดุเนี่ยหาโปรตีนในในถุงมือยางเพราะว่าปกติคนเนี่ยจะแพ้พวกไม่ว่าจะเป็นถุงยางถุงมือยางทุกอย่างที่มีถ้าบอกมีเป็น
ครับ อืม
trace โปรตีนเนี่ยมันทำให้เกิด allergic ได้
อา
อ่าก็เลยตอนนั้นได้ทุนมาหาโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติแล้วก็ในผลิตภัณฑ์จากน้ำยาง
ครับ ครับ
ก็เจอเจอเยอะๆก็ใช้เครื่องย่อยอย่างนี้แหละแต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นรูปแบบที่เป็นกล่องเครื่องมือแพทย์แล้วมันพังไปแล้วอาจารย์พอหลังๆมาแล้วอาจารย์ต้องย่อยเยอะเนาะจะไปต่อคิวทำไมโครเวฟก็ค่อนข้างนานคิวก็เยอะก็เลย
อืม อะฮะ ครับ คือปกติต้องใช้ไมโครเวฟถูกไหมครับ
ควรจะต้องไมโครเวฟอ่าควรจะไปแต่ว่าพอเรามาคิดค้นวิธีนี้ได้ปุ๊บ
ไมไมโครเวฟแบบไหนครับ
ไมโครเวฟ digestion แบบแบบเครื่องสามล้านอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ไมโครเวฟที่ใช้ที่บ้านนะ
อ่า ไม่เครื่องไมโครเวฟที่ใช้ที่บ้านเนี่ยมันพังมันจะมีไอเยอะแล้วมันมันอันตรายต่อคนทำด้วยถ้าคนทำไม่เป็นจันเห็นเพื่อนเพื่อนที่ทำไมโครเวฟหาพวกโลหะหนักในพวกอาหารทะเลพังไปหลายเครื่อง
อา อา
แต่ของเราไม่พังนะ
อะฮะ
พอเปลี่ยนเป็นกล่องเนี้ยตีพิมพ์มาหลายรุ่นเหมือนกัน
ครับ
นะคะก็ย่อยได้ทั้งแต่บอกว่าตัวอย่างที่เป็นอาหารได้เกือบทั้งหมดเลยอะคริลาไมด์ได้หมด
อะฮะ ครับ
ชาอะไรก็ได้นะคะอาหารนะคะก็ทุกอย่างต้องผ่านการย่อยก่อนเพราะในเคมีวิเคราะห์เราก็รู้อยู่แล้วว่าขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างเป็นขั้นที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
ใช่เพราะนั้นคือสารจะต้องใสแล้วเราค่อยไปทำให้เกิดสีหรือเกิดการเรืองแสง
อะฮะ อะฮะ
อีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะวัดแบบไหนถ้าเป็นอะคริลาไมด์เราค่อยมาเรืองแสงใช่ไหมแต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นทั่วไปอย่างล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็วัดเอ่อเด็กทำหลายตัวเหมือนกันทำสมมติย่อยหาเหล็กเหล็กเหล็กสามเหล็กสามในน้ำหรือในขนมในซีเรียลอะไรต่างๆพวกเนี้ยเราก็ย่อยผ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็มาฟอร์มสีธรรมดานะคะแล้วก็ใส่คือคราวนี้เนี่ยการวัดทีละตัวบางทีมันก็เสียเวลาค่ะอาจารย์ก็เลยจะมีเครื่องอย่างเงี้ยอย่างกล่องพวกนี้จะเห็นว่าสังเกตว่าเราจะใส่คิวเวตได้แค่ทีละหนึ่ง
อะฮะ ครับ อือฮึ ฮะ ใช่ครับครับ
เอ ใช่ วัดได้ทีละแล้วก็ใช้สารค่อนข้างเยอะเนาะตั้งหนึ่งมิลลิลิตรเนาะ
ครับ
เออเยอะแต่คราวนี้ก็เลยเฮ้ยเรามีสารเยอะเราก็เปลี่ยนเป็นใส่ใน อ่า ของเยอะของเยอะ ใส่เป็น microplate เก้าสิบหก
ครับ
ออกแบบเป็น เก้าสิบหก เนาะ
อ่าฮะ
อ่า ถ้าสารเรืองแสงต้องเปลี่ยนเป็น microplate สีดำ แต่ถ้าเกิดสารไม่เรืองแสงเราใช้ใส
อือฮึ
plate microplate ใสค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ใส่สารเข้าไปในนี้ อันนี้เป็นกล่องได้จดเหมือนกัน ครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จคือเราหาปริมาณของเคอร์คูมินในขมิ้น
อือฮึ
ทั้งขมิ้นสดผลิตภัณฑ์ขมิ้นนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้เลย
อันนี้อันนี้เครื่องอะไรนะครับอาจารย์ขออีกที
เป็นเป็นจริงๆ เครื่อง Digital Image Colorimeter เหมือนกัน เหมือนกันเป็นกล่อง
ในกล่องเนี้ยในกล่องนี้ทำหน้าที่คือให้เป็นกล่องมืด
เป็นกล่องมืด แต่ว่าจะแบตพอดีไม่ได้ไม่ได้ชาร์จไปแบบดีเคไว้อ่ะแล้ว
อ่า แล้วเราก็เอาแสงจาก
ใช่ แล้วก็ปิดเอาสมมติเอาสารใส่ปุ๊บ
รูอ่า
ชาร์จแบตเสร็จปิดไฟไอ้ปิดฝานะคะ
อ่าฮะ
พอดีแบตเราเก็บใส่ตู้เย็นไปหมดแล้วอะก็เลยไม่นั่นแล้วก็แล้วก็ใช้ถ่ายรูป
ครับ
วันนี้ธรรมดานะคะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะมีแอปพลิเคชันดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะแอปวัดแสงนะคะมันชื่อ
ครับ
Light Meter
อ่าฮะ
เราก็จะสามารถเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บเราก็วัดเลย
อ่าฮะ
แต่นี่มันมืดเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไฟเนาะ เอออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าเราก็ต้องดูตำแหน่งของเรา แล้วก็จะแบบเด็กก็จะ mark ไว้ตรงไหน เพราะว่าเด็กแต่ละรุ่นมามีโทรศัพท์คนละยี่ห้อไง เขาก็ ถ้าใครใช้ยี่ห้อไหนก็รุ่นนั้นให้จบไป อย่างนี้อันนี้เราเป็น
อ่าฮะ
iPhone สิบสอง เนาะ
ครับ
อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราจะวัดค่าสีจริงๆ แล้วก็มาเลือกแอปที่ดาวน์โหลดได้ฟรีก็จะมีเป็น Pixel Picker หรือ Color Name ก็ได้ Color Name มันก็จะดีอย่างหนึ่งแป๊บนึงนะ คือมันวัดได้หลายๆ สมมติเราจะ take เนี้ย จริงๆ เราสามารถถ่ายผ่านกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็สมมติสมมติเรามีอะไรสักอย่างเนาะ มันก็สามารถที่จะ use photo นี้ก็ไปหาค่า อาร์ จี บี ได้เลย จุดแบบเนี้ยไปพอดกราฟอ่าอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่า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 ครับ
ค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับมีสารตัวอย่างเยอะ
อืม
เก้าสิบหก ตัวอย่าง
ครับ
นะคะ ล่าสุดเด็กก็ทำอยู่ วันนั้นทำอะไรนะ อ่า หาอะไรในข้าวต่างๆ เยอะเยอะหลายสิ่ง แต่เคอร์คูมินเนี่ยก็ได้ทั้งโจทย์อนุศนียบัตรด้วยมีตีพิมพ์ด้วยของเด็กปริญญาเอก
อืม
ทำเคอร์คูมินนะคะ แล้วก็มีจริงๆเนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ที่ไม่ฟรีอยู่ด้วยอันหนึ่ง แต่แต่เดี๋ยวนี้คือใช้ฟรีไปเลย
อ่า ครับ
อืม
อืม
คราวนี้ก็มีอีกงานหนึ่งนะคะ สมมติแบบอันนี้มันก็เห็นว่าเครื่องมือทุกอย่างมันยังดูใหญ่ๆเนาะ
อ่าฮะ
แต่เวอร์ชั่นล่าสุด กล่องควบคุมแสงเราอันแค่นี้เอง เห็นไหมนิดเดียว เท่าหน้าเราไม่เท่าไม่เท่า โทรศัพท์มือถือยังใหญ่กว่าอีกเลยนะ เออใหญ่กว่า
ฮะ ครับ
อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็จะมีข้อด้อยที่ว่าวัดได้ทีละตัวนะ เพราะมันเล็กมันต้องวัดได้ทีละตัวคราวนี้เนี่ยออกแบบกับร่วมกับน้องชายนะคะ
อ่า
ที่เป็นทันตแพทย์เนี่ย ก็จะใส่สารตรงนี้ ใส่เป็นนี่ ใส่ชิ้วน้อยๆแบบนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ใส่สารลงไปตรงนี้แล้วก็นี้แล้วเสร็จแล้วก็ปิดแสงไอ้ปิดควบคุมแสงอย่างนี้
ครับ อืม
อืม ธรรมดา ไม่ค่อยได้ใช้
<chuckles>
<laughs> อันนี้เด็กปอโทตีพิมพ์ไปอยู่หาโลหะหนักหลายชนิดในข้าว แต่คราวนี้ก็ออกแบบก็คือสามารถเปิดไฟได้แล้วก็อุ้ย
อา
เห็นไหม เราเราจะสาธิตแล้วกัน อันนี้สาธิตตั้งแต่วัดแสงให้ดู
อะฮะ
อันนี้อันนี้จะได้เพราะว่าไฟมันอยู่ในตัวมัน อย่างอันอื่นเนี่ยมันต้องต้องใช้แบตลิเธียมโพลิเมอร์ค่อนข้างใหญ่หน่อย ต้องชาร์จแบตก่อนแล้วถึงมาใส่ได้แต่เนี้ยน้องก็ทำแบบชาร์จในตัวเห็นไหมสังเกตเห็นปะเห็นแสงปะ
ครับ
อ่า แล้วก็สามารถที่แบบเห็นไหมเนี่ยเปิดตรงนี้ได้ อันนี้ออกแบบใหม่ล่าสุดเลย ก็จดแล้วเหมือนกันนะ อ่า นี่เห็นปะพอเราจะวัดเนี่ย พอเราจะวัดเนี่ย นี่ไม่ยากเลย เราก็เอามือถือของเรา มันมีข้อดีที่ว่าอันนี้เนี่ยมือถือใช้ได้ทั้งระบบ iOS Android ได้หมดเลยอ่า
อา
เพียงแต่ว่าน้องกับเราออกแบบให้มันสามารถ ใช้ใช้ได้หลาย ๆ อันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู สมมติเราจะวัดแสง ทุกครั้งเราต้องวัดแสงก่อนนะก่อนจะถ่ายภาพนี่
ครับ
ปุ๊บสามารถเอาเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม
อา
เห็นปะ อันนี้ถ้าเกิดเราจะปรับแสงเนี่ย เราก็ เนี่ยจะให้สว่างขึ้นไหม มันน่าจะเต็มที่แล้วมั้ง มันจะมืดอ่าเนี่ย สว่างขึ้น อ่า สว่างเนี่ยพอเราสมมติในการถ่ายภาพแต่ละครั้งโอ้สมมติโอ้มันคือจริงๆในนี้กล่องเล็กมันมีข้อดีคือแสงไม่ต้องเยอะ มันก็ถ่ายได้แล้วนะคะ
อา
จากนั้นพอเราอ่านหนึ่งลักใช่ไหมทุกครั้งก็ต้องมาเซตหนึ่งลักเท่ากันเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสไลด์ปิดไปก่อน ไม่ไป แป๊บหนึ่งพี่
<chuckles> ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เห็นไหมถ้าวัดข้างนอกเห็นไหมคะแสงเยอะ
ครับ
อ่า คราวนี้ มาวัดสีเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราจะถ่ายรูปสมมติเรามีอะไร อ่าเราก็จะถ่ายละ
อืม
ถ่ายตรงนี้ใหม่
ครับ
อ่า เห็นไหมคะ โฟกัสมาหน่อย
อา
แชะ
ว้าว
อ่า แล้วเราก็ use photo เลย นี่
อา
เราก็จิ้มลงไปเลยค่ะ เนี่ยสีอะไรของมันจะเป็น silver silver family เป็น gray เนี่ย แล้วก็จดค่า อาร์ จี บี ไปพลอตกราฟได้เลย
อา
เห็นไหมคะอ่า
อาๆๆๆๆโอ้สุดยอดสุดยอด
นี่แหละ ง่ายๆ ง่ายๆ ค่ะ อันนี้แบบง่ายๆกล่องนี้ก็เหมาะพกพา
<chuckles> ครับครับ
แล้วก็โทรศัพท์ใช้อะไรก็ได้ แค่โหลดแอปฟรี เราจะเน้นแอปฟรี เมื่อก่อนเราจะเป็นแอปที่แบบเราจ้างคนเขียนนะคะ
ครับ
แล้วคราวนี้พออยู่ไปหลายปี คราวนี้มันหมดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
อะฮะ
ค่ะ ก็เลยใช้แอปฟรีแล้วกันช่วงนี้นะคะ ประหยัด
ครับ
อ่า นะคะ ก็ปิดนี่ธรรมดา
อา
อ่า อันนี้น้องน้องชายที่เป็นทันตแพทย์
สุดยอด
ทำให้
อา
แล้วเขามีเครื่องสำหรับอะไรนะ สำหรับปริ้นอะ สาม ดี
ครับ
เขาปริ้นให้เองใช้พลาสติกแบบปลอดปลอดภัยนะคะ
อา
เนาะ ก็จะเน้นแอปฟรีอะไรพีว่าตีพิมพ์ล่าสุดไปสอง paper ก็เป็นเอาเป็นแอปฟรี แต่ก่อนหน้าพวกกล่องพวกจะเป็นแอปที่เขียน
ครับ ครับ
ค่ะ ลงลงหลายตัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าของอาจารย์เนี่ยจะมีสามารถคือมีเครื่องย่อย เครื่องย่อยที่สร้างเองโดยที่ เทียบผลเทียบเคียงได้ เอาจริงๆ อาจารย์มีมีคนถามเหมือนตอนรีวิวเวอร์เขาจะถามว่าเทียบเคียงได้กับไมโครเวฟเราเอาเทียบแบบ Green Chemistry มาเทียบเลย เขายอมรับ
อา อ๋อ
เพราะว่าได้ได้หลาย paper เหมือนกันวิธีเครื่องย่อย
ครับ
เพราะว่าทุกผ่านการย่อยก่อน
ครับ
ย่อยเสร็จแล้วมาเรืองแสง ไม่เรืองแสง วัดทีละหลายตัว วัดทีละตัวเดียว
อืม
อ่า ก็มีประมาณนี้นะคะแอปพลิเคชันหลากหลายค่ะอาจารย์ทำตั้งแต่สมุนไพร
ครับ
อาหาร ยา ค่ะ เน้น
สิ่งแวดล้อมด้วย
สิ่งแวดล้อมด้วย แต่เน้นเน้นต้องย่อยก่อนเนาะเพราะเคมีวิเคราะห์เราต้องย่อยก่อน
อ่า
แล้วก็ทำให้เกิดสี แต่ต้องเน้นเลยนะ เทคนิคของอาจารย์เป็น colorimetry ที่พี่เรียกว่าเป็น
อ่า
digital image colorimetry
ครับ
ซึ่งหมายความว่าคำว่าดิจิตอลคือถ่ายภาพดิจิตอลนั่นแหละ แต่ว่าทุกอย่างต้องเราต้องรู้ปฏิกิริยาเคมีก่อนว่าเราจะมาฟอร์มอย่างไร
อ่า ครับ
อ่า ประมาณนั้นก็เลยว่าหลากหลายขึ้นอยู่กับจะเลือกอะไร เพราะว่าจะมีเด็กทำมาแต่ละรุ่นเนี่ยคือมันก็อัปเดตมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆคือ แต่กล่องทุกอย่างเนี่ยจริงๆคืออาจารย์ก็ทำกับน้องชาย
อ่า
น้องชายช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Family Business เนาะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะสนใจที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ติดต่อที่ไหนฮะ
ติดต่อได้อาจารย์ปริญญามาสวัสดิ์นะคะผ่านช่องทางของภาควิชาเคมีเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ อาจารย์ก็จะมี
ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์
ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
มหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะ
แล้วก็ในนั้นก็จะมีที่เบอร์ติดต่ออาจารย์อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เบอร์มือถือเนาะ
โอเค ครับ
paper น่าจะใส่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาใส่ไว้ให้หรือเปล่าเนี่ยจริงๆ search ชื่ออาจารย์อะ P R I N Y A เจออยู่แล้วนะคะ
โอเคครับโอเคครับ
Digital Image Colorimetry นะคะเน้นแนวนี้ค่ะพี่
ครับ ครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ